สวัสดีครับ พอดีเพิ่งสั่งสว่านไป ไม่ได้แกะกล่องให้รีวิว สว่านราคาหลักร้อยนะครับ กับชุดประแจตัวนี้ครับ ก็เลยจะมารีวิวให้ดู นี่ครับ สำหรับตัวนี้เอาจริงผมเคยสั่งอีกรุ่นหนึ่งมาราคาใกล้เคียงกัน ถ้าแนะนำผมแนะนำอีกรุ่นดีกว่าครับ เพราะว่ามันอีกรุ่นที่เคยใช้มันน่าจะดีกว่านะครับ อันนี้มันดูเหมือนของเล่นมากกว่า แล้วมันไม่ค่อยตรงนะครับ รูน็อตไม่ตรงยังไง ไม่ใช่ไม่ตรงครับ มันไม่มีตรงนี้ เขาเรียกไม่มีแง่งขึ้นมาเหมือน เอาไว้ล็อกอะครับ นี่ครับ ไม่มีไอ้กลมๆแบบนี้ เวลาเราใส่เนี่ย เวลาเราขันไปเสียบปั๊บ มันหลุดง่ายครับ เนี่ย มันก็อาจจะหลุดเลยนะ มันไม่มีอะไรล็อก ก็จะเป็นข้อเสียหน่อยนะครับ แต่เดี๋ยวแนะนำอีกรุ่นดีกว่าครับ เพราะว่าผมใช้งานแล้วอีกรุ่นดีกว่า ส่วนตัวนี้ก็ขอผ่านนะครับ ราคาใกล้เคียงกัน เดี๋ยวมาดู อันนี้น่า อันนี้สว่านไร้สาย รุ่นนี้ครับ หน้าตาแบบนี้แหละ กล่องที่ให้มาก็พอดีกัน แบตเตอรี่ ไม่รู้สเปคยังไง แต่ว่าเบามาก เบากว่ารุ่นอื่น นี่ครับ ที่ชาร์จ ที่ชาร์จเขียนว่า output สิบสองจุดหก นะครับ ก็เป็นแบต สิบสองจุดหก สิบสอง โวลต์นั่นแหละ อันนี้ที่เขาแถมมาให้ คู่มือภาษาจีน อ่านไม่รู้เรื่องครับ ตัวนี้ แต่ว่าใช้งานได้ไหม เดี๋ยวลองดูนะครับ อันนี้ เบอร์หนึ่งนะครับ เกียร์หนึ่ง เกียร์สอง บางรุ่น เยอะๆแล้วจะมีไฟออกนะครับ ใช้งานหนักๆมันจะร้อน ก็มีสามโหมดครับ เหมือนรุ่นทั่วไป โอเค ก็รีวิวประมาณนี้ครับ ใช้ได้ครับรุ่นนี้ แต่ยังไม่ได้ใช้งานจริง โอเค ขอบคุณครับ